ซุ้มพอพ่อใจบอแป้นก่อนเนาะว่าความเป็นมาโครงการเป็นยังไงแล้วก็ ก่อนหน้านี้เนี่ย พ่อปลูกอะหยังทำอาชีพอะหยังเนาะแล้วหลังหลังจากพัฒนาโครงการไปแล้วเนี่ย จะปลูกอะหยังจะพัฒนาเป็นอะหยังเนาะ ความเป็นอยู่ในชีวิตจะดีขึ้นคาดหวังกับโครงการว่าอย่างไรของอู้มาเลยที่มันออกจากใจเขาแหละอู้กับเมืองออกมาเลย เนาะ
ตอบกันยาวเลย
เออ
ตอบจะได้
อ่ะแทนต่อเลย
คือโครงการนี่มันก็พูดถึงนะ มันเป็นโครงการเหมือนแล้วเนาะหลายหลายขั้นหลายขั้นตอนหลายหลายหลาย นำ
เหมือนแล้วเนาะ
ตายไปสามกำนันละ
ครับครับ
มันก็ไม่ได้เสียนะ
ครับ
ก็เลยมีความคิดว่าเอ๊ะ ไปหน่วยชลประทานนี่ไปถึงปอ ก่อนนะ ได้รับคำตอบ แต่วันนี้โชคดีอยู่อย่างหนึ่งเพราะว่าเอา ส่งไปข้างนี้ที่ได้มานี่เพราะว่า ทาง เลขาเลขาราชวัง เพิ่นครับครั้งแรกแล้วก็โทรหาผมว่า พ่อพ่อ ถ้าพ่อพ่อทำตามขั้นตอนตรงนี้ ยี่สิบปีพ่อก็ไปได้ พ่อพ่อทำมาใหม่ ให้ส่งถึงโดยตรงเลย ไม่ส่งที่เหรอ ก็บอกชื่อบอกอะไรมาแม่ ก็ทำมาใหม่ ส่งย้อนไปก็ ก็สั่งการมาเลยอ่ะ เขาก็ตอบมาว่าก็ ผมสั่งผู้ว่าไปแล้วนะ สามวันสี่วัน เจ้าที่ก็ออกมา ก็ก็ถือว่าถือว่าบ้านเขานี่โชคดียังไปเจอถึงคนดีเนาะ ถ้าเปิดหมดรอบรัดเขานี่ เพิ่นบอกโครงการทั้งประเทศอ่ะ ถึงพ่อผมพ่อได้ไง
อ่าแล้วแล้ว
กองอ่ะ
ประเดี๋ยวเนี่ยปัจจุบันเนี่ยเป็นเป็นโครงการอันหนึ่งมาจากพระราชดำริไปละเนาะ
ครับครับ
ที่จะมาอย่างวันนี้ที่ประชุมเนี่ยเพิ่นอยากจะมาดูการก่อสร้างอ่างเนี่ย ประเดี๋ยวเนี่ย มีน้าอยู่ตัวใด ในพื้นที่ ครับ
ที่มีเอกสารอยู่ สามไร่หนึ่งงาน
ครับ
เราบอกมีเอกสารประมาณสองไร่แต่แปลงเดียวกันนะ
ครับครับ ครับ แล้วได้รับผลกระทบ
อยู่สันอ่างกลางสันอ่างเลย
อะไรอยู่กลางสันอ่างเลยแล้วมีความรู้สึกจะได้ความว่าเขาได้รับผลกระทบที่จะได้ก่อสร้างอ่างตอนเนี้ยพื้นที่ที่เขาจะเสียไปเนี่ย
คือมันอะไรอะครับเพราะว่าเขาจะพูดถึงส่วนตัวเขา ถ้าปัญหาหลายๆที่เป็นครอบครัวเดือดร้อนมาตลอดแต่คือความต้องการของบ้านมันมากแค่หักไป แต่ถ้าเพิ่นคือ กล้าสูญเสียเขาเขาก็ยอมสละได้เพราะว่า เป็นแก่ส่วนรวมอ่ะเนาะเพราะว่าถ้าเขา มาช่วยกันตรงนี้ การเกิดได้ครับ
ก็ส่วนหนึ่งก็เสียสละตัวเองนะครับ
ครับครับ
แล้วก็ถ้าได้การชดเชยที่เป็นธรรมก็ยินดี
ครับครับ
เนาะครับเนาะ พัฒนา ครับ ทางผู้ใหญ่แล้วครับที่เห็นว่าจะได้ของยังหมู่บ้าน โดนตีโดนเขตชลประทานไปเนี่ยครับ
ครับก็ มีส่วนหนึ่งก็ ถ้าโครงการเกิดนะครับเอ่อว่า ให้ความยั่งยืนนะครับกับพี่น้องชาวบ้าน ประชาชนนี่เกิดขึ้นเกี่ยวกับ เรื่องเอ่อเกี่ยวกับการเกษตรแล้วก็น้ำกินน้ำใจ เอ่อส่วนผู้ผลรับผลกระทบนะครับที่จากการโดนน้ำท่วมนะ ถ้า ทางการนะครับ เอ่อเยียวยาด้วยความเป็นธรรมเพิ่นสามารถ นำมาปรับปรุงพื้นที่ที่เพิ่นมีพอมีอยู่เพื่อสามารถได้นาชดเชยคืนนะครับก็พยายามดูๆชาวบ้านตัวเองเหมือนกันนะครับ ก็จะเกิดประโยชน์สูงสุดแล้วก็จะรู้ว่าสิ่งแวดล้อมอะไรอย่างต่างๆเขาก็จะได้ดูแลปรับปรุงกันไปตัวเองนะครับในด้านสิ่งสังคมแล้วก็ พี่น้องอ่าจะมีอาชีพ ทำต่อเนื่องว่าต้องได้ อ่ารอธรรมชาติอย่างเดียวนะครับบางทีมันมาบ่แน่นอนเนาะ เพราะว่าประเดี๋ยวพอมันมาแล้วฝ่ายที่ทางองค์กรต่างๆทำเฮือเนี่ย มันทำไม่เป็นแท้ๆกว่าจะได้งบมาทำก็ทะเลาะกันนะครับผู้นำก็ปวดหัวนะครับก็อยากจะให้มันสำเร็จเนาะ ครับ
ครับขอบคุณครับ ลุงเหรอลุงข้างขวา ลุงบ้านบ้านบ้านอยู่พื้นที่ไหนครับ
สามหมู่สาม
หมู่สามครับ
อยู่หมู่สามบ้านบ้านไหนครับ
บ้านของโจ้ครับ
บ้านคุณโจเป็นเป็นผู้ได้รับประโยชน์เนาะ
ครับครับ
อ่าเป็นผู้อยู่ในพื้นที่รับประโยชน์ของอ่างเก็บน้ำแม่สุย นะครับลองลองเล่าให้ฟังหน่อยปัจจุบันนี้ปลูกอะหยัง
ปลูกข้าวครับ
ปัจจุบันปลูกข้าวนะครับปลูกข้าวได้ปีหนึ่งนี้ได้รักกว่าครับ
มัน มัน หน้ามันวิเวศขาดขาดเนาะ
น้ำบ่ค่อยมีเนาะ
น้ำแบบนี้ครับ
มัน
ให้ดีหายปุ๊บมะ
ฝ่ายพุทธ
ครับ
ปีหนึ่งเนี่ยในหนึ่งปีที่ผ่านมาเนี่ยก็แล้วกันที่ผ่านมาเนี่ยปีหนึ่งเนี่ยลุงทำนากี่ครั้งครับ
ข้างเดียวอะครับ
เทื่อเดียว
ครับเดี๋ยว
ส่วนมากเอาน้ำมาจากไหนครับ
จากแม่สุยนะครับ
จากแม่สุย
ครับ
จากฝ่ายเดิมเนี่ยครับ
ครับเดิมครับ
แล้วก็น้ำฝนตัวเอง
ครับ
นะครับเนาะแล้วหน้าแล้งแล้วครับ
หน้าแล้ง มันแบบมีน้ำแล้วเนาะ
อ๋อ
ปลูกข้าวโพดมาได้
ปลูกขนาดปลูกข้าวโพดที่ว่าใจน้ำน้อยนี่ก็มาได้นะ
ได้ครับ
ตายหมดเนาะ
ตายครับ
ลงลงทุนไปนักก็ครับ
โอ้นักครับ
ขาดทุนเนาะ
ขาดทุนครับ
ขาดทุนแล้วก็ยังถ้าในอนาคตเหรอครับ ถ้าในอนาคตที่ว่าอ่างเก็บน้ำแม่สุยเนี่ยก่อสร้างไปแล้วแล้วก็เก็บน้ำเนาะแล้วก็จะส่งให้พ่อแม่พี่น้องจนไปถึงบ้านคุณโจถึงลงลงไปตั้งลุ่มคนเนาะ
ครับครับ
มีความคิดเห็นกับโครงการนี้ว่าจะได้บ้างครับ
ดีครับ อันผลเนี้ยขึ้นเร็วๆนี่ อาจจะได้เหตุผล
<laughs> ใครได้เร็วๆแหละ
ได้เร็วเดี๋ยวนี้ผายก็ปุ๊บไปอย่างละ
อ่าครับ นะครับแหละครับครับเดี๋ยวเดี๋ยวบริษัทที่ปรึกษาเพิ่นจะรีบศึกษาเนาะตามขั้นตอนที่เพิ่นอธิบายแต่ที่ถ้าเกิดว่า อ่าในอนาคตเนาะถ้าเกิดว่ามีอ่างแล้วเนี่ย ยังจะทำอาชีพเกษตรกรอยู่ก็
ทำครับ
อ๋อทำทำทำเหมือนเดิมยังยังจะปลูกข้าวอยู่เหมือนเดิม
ปลูกเข้าครับ
อืมคิด
นี่ไว้ปลูกอย่างแล้ว
นะอ่าคิดว่าในอนาคตเนี่ยเขาเขามีอ่างเขามีน้ำต้นทุนที่จะส่งให้พื้นที่การเกษตรเนี่ย อ่าชีวิตความเป็นอยู่ของเขาเนี่ยจะดีขึ้นพอ
ดีเหรอ
อ๋อ อาจจะทำนะปีปีละเตือมได้ปีละสองเตือเนาะ
ครับครับครับ
อ๋อ ผลผลิตเพิ่มขึ้นเนาะครับเนาะครับความเป็นอยู่ชีวิตที่ดีขึ้น นะครับแล้วเดี๋ยวปีขยับมาหน่อย เดี๋ยวคนสุดท้ายละ
เต็มเต็มมากอะ
ครับครับปีมานั่งด้วยกันนี่ครับ มานั่งมานั่งด้วยกันนี่เสร็จ
พอนั่งแล้ว
เออ
ไกลๆ
อ่าเดี๋ยวแนะนำชื่อนามสกุลหน่อยนะครับ
อะไรใจมีครับ
ฮะ
นางอะไรใจมีครับ
อะไร
ใจมีครับ
ใจมีพักเป็นเป็นเป็นคนบ้านไหนครับ
เจ็ด
เป็นคนหมู่เจ็ดบ้านอ่าเนี่ยเนาะ
ห่าง
ต้นห้างเนี่ยนะครับเนาะเป็นผู้ได้รับ ผลกระทบเลยตรงๆเลย
ตรงนักเหลือโม
มีมิติตั้งไหนหั่นกี่ไห่นะประเดี๋ยวเนี่ย
ตีปีซื้อสองไร่
ครับ
ตีปอตีแม่ประมาณสิบสองไร่
ก็เป็นสิบสี่ไห่ ที่ที่ว่าโดนนะ
ตาตีปีเนี้ยสวนข้าวโพดท่านประมาณแปดไร่ และตีน้าเห็นสี่ไร่และตีปีซื้อตีเป็นตีน้าห้าสองไร่
อ๋อ ครับครับครับปัจจุบันเนี่ยเขาทำอาชีพอะไรอย่างอยู่
เกษตรกร
เกษตรกร
เขาข้าวโพดอย่างนี้คือเกษตรกรล้วนๆมันมีอาชีพ
ทั้งปีเลยกะ
ทางปี
ทั้งปีเลยแล้วเอาน้ำที่ไหนมาใจเหรอ
ได้ น้ำตีปัจจุบันนี่มันก็ต้องมีน้ำอยู่แล้วตีแต่
อ๋อ
ผลกระทบนั่งนี่คือเปิดตั้งไต อ๋อที่เปิดเดือดร้อนกันตีอ่างนี่นะเปิดหมู่
อ๋อ ครับ
หมู่สามหมู่สี่หมู่ หมู่สอง
อาที่คนอยู่ตั้งรวมหันอ่า
หมู่เจ็ดนี่ก็มี ตรงบนนี่มันกับที่เจ้าถามผู้ใหญ่นี่นะ
ครับครับ ครับครับครับ
อ๋อ
มาเป็นอย่างเดี๋ยวจะจะเดี๋ยวเดี๋ยวเข้าคำถามตัวนี้ อ่าถ้าเปิ่นก่อสร้างอ่างไปแล้วเนี่ยตีเขากระโดนมดถูกเหรอ
โดนหมด
<coughs> มีความรู้สึกจะได้พ่อง
ความรู้สึกลึกๆเขากับอยากฮือมีแต่แหมชวนเขาก็อยากฮือว่า หมู่บ้านเปิ่นต้องการความพัฒนาเขาก็มองหันไกลกาว่า
ครับครับ ครับ
อนาคตลูกหลานเป็นจะได้แต่ปีก็คือเสียหมดทุกอย่าง
ครับ อืมเสียหมดทุกอย่าง
ปีตึงวันนี้ปีก็ได้เงินเพราะนั่นปีเลี้ยงลูกปีจบมาปีก็ได้ทำการเกษตรเพราะนั่น
อืมอืม ครับ
ปีไหนปีได้เป็นแสน
อืมอืม
และสุดท้ายจบหมดตึงสองปีสองกลางปีก็จะเอา
ปีปีหนึ่งเนี่ยตึงเข้าโพดตึงเข้าเนี่ย กี่บาทได้ได้สตังค์ประมาณกี่บาท
เป็นแสนสองแสนพุ่นน่ะพูดถึงนะแสนนี่บะตำตีปีเนี้ยมาตลอดนะบะตำแสนตีเขาพอตีปีซื้อตึงซื้อตึงตีของอันนี้นะ
สองแสน มาตั้งกว่า ครับ ครับ ครับครับ ครับประจำประจำกว่าหนึ่งแสนบาทเนาะต่อปีเนาะ
มาตามกว่าหนึ่งแสนบาท
แล้วก็เอาเลี้ยงลูกตัวให้ลูกมีกี่คน
ลูกมีสองคน
ลูกเรียนเรียนหนังสืออยู่
เดี๋ยวนี้จบละ
มออย่างละจบแล้วเนาะครับเนาะ
คนน้อยจบละเดี๋ยวคนคนใหญ่ก็จบละคนใหญ่ไปทำงานแต่ขายของหมู่บ้านแต่คนน้อยแต่
ครับครับ ครับ ครับ
เป็นพยาบาลอยู่
ครับ
พยาบาลศูนย์
ครับครับอ่า
คือส่วนเนี่ยตีลูกปีจบนี่คือ
ใจ
การเกษตรทั้งนั้นมีการเออใจเนี่ยที่การเกษตรทั้งนั้นที่เลี้ยงลูกเลี้ยงเต้ามาใจตามประมูลนี่เลย
ใจตีเนี่ยเนาะ อ๋อส่งลูกเรียน ครับ ครับ
เพราะว่าปีเคยออกไปนอกพื้นที่รับจ้างอย่าง
ครับ อ่าอ่า คิดว่าเปิ่นจะชดเชยให้เป็นทำก็ถามถามแต่แต่
ก็ถ้า ถ้าเปิดชดเชยคือเป็นทำปีก็มีปัญหา
อ่า อ่า
มันก็ได้เมียมูเปิ่นฮื้อได้ปีก็ฮื้อได้แต่ปีเป็นผลกระทบเสียนักเหลียมู
ครับ ครับครับ
บรรดาที่สิบสี่คนนี่ปีจะเป็นคนนักเหลียมูสองตี
ครับครับ
ถ้าจบนี่เราปีก็เหลียนะแค่ตีเดียวเนี่ย
มีมีไหนตรงไหนจี้แล้ว
มีตีเนี่ยหัวบ้านนี่
อยู่อยู่หน้าเนี่ยกะ
อยู่ลายตังลายลายตังเช่นนี่
อ๋อ ครับครับครับ
ทีเนี้ยเข้านี่นะจะแค่
ครับ
จะเหลียแค่แค่กินนะนะ
อ๋อ
ตีตีจะเหลียนะนี่นะ
ครับครับ
ถ้าว่าคุณเอาไปหมดแล้วนะปีจะเหลียนี่แค่ขายบาทเดียวกันมันได้ขายเหลียแต่กินแล้วนะอย่างครอบครัวสองครอบครัวน่ะคือครอบครัวบ้านป่อแล้วก็บ้านปี
อืม ครับครับ
เพราะว่ากินนะปั่นเยอะแยะพอปุ่นได้กินแล้วสองตีปุ่นตีคือปุ่นเนี่ยจ้าง
ครับ อ่า
กูเจียเขาก็ได้ ส่วนนั้นเนี่ยจ้างมาคือป่อกิน
อ่า ที่เปิ้นซื้อขายกันในเนี้ย ที่ที่จับจองเนี่ยเปิ้นซื้อขายกันให้กี่บาท ให้กี่บาทที่ซื้อกันนี่
ก็ ก็ตีตีซื้อถ้าตีจับจองมันตีตีว่าสิบฝ่ายนั่นคือคนจับจองไว้คือเจนพ่อเจนแม่คนจับจองไว้คือไง
ครับ อ๋อ เป็นมรดก
เจ้ามรดกตกทอดพ่อก็ย่ำตายเตี่ยวคนก็อยู่ฮะน่ะ
อ๋อมัน ครับครับ
แต่ตีเนี่ยคนจับจองมาก่อนแล้วคนซื้อมาก่อนคนจะซื้อไหนมาห่วยเด้อน้องเก่าโป๊กคนเขาคน
ครับ ครับ ตีตีมาซื้อไม่นี่ให้กี่บาท
แต่ตีตีซื้อใหม่นี่
ให้กี่บาท
ตีตีตีซื้อณปัจจุบันนี่ได้ที่ปีหกเจ็ดปีแล้วก็
ครับผ่านมาหกเจ็ดปี
ปีซื้อตามปีซื้อตามปีตามน้องนะซื้อกันหลายแสนห้าแต่บ่มีหนังสือซื้อขายอย่างที่ยังก็ซื้อซื้อ
ครับครับ อ๋อ ผมมีหลักฐานเนาะเพราะมันเป็นตีมีใบเนาะ
ไปบ่มีหลักฐานคือโอน มีใบมีโฉนดแต่ไปโอนยาน่ะยังปีกับน้องลูกพี่ลูกน้องกันยังเปิ่นเปิ่นโจรเปิ่นก็เลยขายให้เขา
มีใบอ๋อ ครับ ครับแต่แต่นี่ซื้อให้แสนห้า
แสนห้า
แล้วก็ อันนี้เขาไปที่ตีดินกับแฮมนี่
ไป ไปโอนตีดินนั่นก็ไปบอกหำยังยังเอียกก็ห้อมจึงหัวว่าผลกระทบมั่มรู้ละยังเอียกก็มันกระทบมั่มรู้
ครับครับ เอาเป็นหยังเป็นหยังเป็นหยังบอกว่ากันเออ
ถ้าว่าเอาราคาประเมินเนี่ยมูปีนี้จบ
อ๋อคิด
ได้อย่างที่ยังอ่ะ
คิดว่าราคาประเมินเนี่ยมันบ่เป็นธรรมใช่เหรอ
กระตัวเดี๋ยวนี้ณปัจจุบันนี่ราคาประเมินแต่ไหนอ่ะ
เออ ไอผมกับโบฮู้เท่าไหร่
วันนั้น ตีน่ะคือผลมูผลกระทบไปไปโอนสี่คน
ครับครับ
ตีไปโอน ตีซื้อหลายแสนห้าน่ะนะตีนั่นนะ
ครับครับ ครับ
โอนเสียงตัง
ภาษีเสียภาษี
สามพันนะ ประมาณสามวันเนี่ยปีไปคือพอ พอซื้อคนพอแล้วคนเพื่อแนะนำเขาไปโอนนะพอดีกับมีตีโอนก็เลยโอนคือกันให้อย่างเงี้ย
ครับ ครับ ครับครับ ครับครับ
เออเลยซื้อขายกันให้ก็เลยโอนให้เอาอันเนี้ยเป็นลักนี่นะ
อ๋อ เอาเอาละกะ ในใจได้แต่เนี่ยในในใจลึกๆเนี่ย ใครได้กะชดเชยให้กี่บาทบอกผมมาเลย
แต่ใจลึกๆมันก็ได้นักก็มันก็
มาตาใดอ่ะมาตาใด
แต่ว่า
ต้องเป็นธรรมด้วยนะ
ปีต้อง ปีต้องยืนไว้
เออ
คือตัวที่ปีซื้อน่ะจะฮือปีตำกว่านั้นปีบักขายปีจะบังโฮอ๋ออ๋อจะปีจะบ่มองการไกลละถ้าว่าตำตัวที่ปีซื้ออ๋อ
เอาบัตรตำ บัตรตำกว่าแสนห้า
ประมาณประมาณแสนห้านะครับ
อ่าถ้าตัวถ้าหมูกรมชลประทานการหน่วยงานอย่างทุกอย่าง
ครับครับ
ถ้าหันมองแต่ตีปีซื้อน่ะ
ครับ
จะฮือปีขาดทุนแล้วตัวขายได้ก็อ๋อในปกติปีก็กินอันนั้นแล้วปีซื้อมาปีก็หวังกินอ๋อ
อ่า ครับ บัตรตำกว่าแสนห้านี่ดีใจแล้วเนาะ
บัตรตำนี่สูงขึ้นไปดีๆตำลงนี่ดี
กันนั่นนะกะ กะถามถ้า
ถ้าบัตรตำกว่าแสนห้าที่ปีซื้อเออก็ยังพอรุ่นอยู่
ดีใจ อ่าดีดีดีใจละ
ผม
เออ
ดีใจน้อยเนาะเสียแล้วก็เสียไป
เออถ้ามันขึ้นเหรียญนั่นก็ขอบคุณจะนั่งเพราะว่ามันก็เขาจะ
ก็คือ ถ้าบัตรตำกว่าแสนห้าผมเข้ามากินน้ำเย็นได้นะอ่า
น้องก็คือเพราะว่าถ้าว่าปีขายตามกว่านั้น
แม่เนาะ เขาเขาความร่วมมือจะดี
แล้วปีจะเอาเงินไหนมาปรับปรุงตีไม้ปีอ๋อปีอาปีจะได้เทาะตีไม้ปีแล้ว
เออ
อ่าเข้าใจ
ปีจะเอามาซื้อตีไม้ปีมาแปลงแล้ว
ครับครับครับ
แล้วปีจะเอาอย่างกินแค่นี้ปีไปพอกินอย่างคนมันครอบครัวมันแผ่ออกมาแล้ว
ครับครับ
มันหนักมาแล้วมีลูกมีหลานออกมา
ตัวเรื่องราคาเนี่ยเดี๋ยวมันยังมาถึงเวลาที่จะกำหนดเตือ
แม่นปีเข้าใจกัน
เนาะ
แต่ว่ามันมันประชุมหมู่หมากเนี่ยมันโจมตีกันตั้งนอก
อ่า
เออเนี่ย เสียงก้องว่าเปิดประชุมหน่อยนะแล้วก็ว่าหูตีว่ามันประชุมหน่อยน่ะ
ผมจะไม่ปล่อยเขว
เอาบอกเขเอาดอกใจเขแต่ว่ามัน บางคนมันอยากให้มันใส่มันใจขึ้น
อ่าอ่า
เขาก็ใจบ่ใจเขนะ
มาเป็นยังมาเป็นยังเดี๋ยวบริษัทที่ปรึกษาเนี่ยเดี๋ยว
แต่เข้าใจหมดอ่ะ
คนนี้รักการอยู่แล้ว
บริษัทที่ปรึกษาเนี่ยเปิ่นจะลงไปแถวแถวตามบ้านเนาะ
เข้าใจอยู่ว่าหลักการนั้นน้องก็พังมาแต่ว่ามุมมาเออ
เอาเอาเอกสารให้เปิ่นเหียเนาะเอาเอกสารดีว่าเขาต้องการอะไรอย่างให้เปิ่นเหีย เพราะว่าเดี๋ยวเปิ่นจะเอาใส่ในบันทึกรายงาน
เดี๋ยวนี้เปิดจะเอาไปเอกสารอย่าง
ก่อนตะกี้มันบอกว่าจะเอาอย่างของผู้ใหญ่เอาหลักฐานการซื้อขายที่ดินกะ
ก็มันมี
เจ้าอื่นเนาะเจ้าอื่นก็มีแล้ว
เออมีกัน
ปีมีก็บ้า
ก็เอาเฮ้ยน้องคำไปนะ
น่ะเอามือไปแล้วที่หมอบไปแล้วนะที่
ก็เอาใบเอกสารนั่นมันมันว่าที่อัน
ที่ใบใบโอนนะปีเอา
ครับ
ปี
มือไปแล้ว
ครับ
ไปขายมานะ
เก็บไว้ละหมดแล้วแล้ว
ไปขายน้องปีขายไรแสนห้าน้องมันว่าเอาใบเซ็ตมาให้น้องเพศไงน้องคำนะคำอบตนะ
มันถึงขั้นตอนยัง
ไปแล้วอ่ะส่งไปแล้วอ่ะ
มันเอามันเอาไปแล้วเดี๋ยวเจ้าจะเอาไปเฮอเฟิร์นทีนี้เอาไปเป็นหลักฐานน้ำปี
ครับครับ เอาคำถามสุดท้ายคำถามสุดท้าย <coughs> คำถามสุดท้าย ตีเฮาหมดละในฮั่นเนาะ เฮามาซื้อตีอยู่นอกเนี่ย ยังจะซื้อยังจะ
แต่เขาเอาน้ำเปียกก็ได้
หาซื้อเพิ่มอยู่ก็
แต่ถ้ามันได้เงินนะพอจะซื้อเพิ่มปีก็ซื้อเพิ่มอ่ะ
แล้วก็จะทำอาชีพอะไรอย่างเนาะ
ทำอาชีพเกษตรต่อไปคือข้าวเต่าเขาเนี่ยอย่างได้
อ่า ครับครับแต่ยังยืนยันที่ว่า
ก็รอตัวว่าบัญญัติเกษตรแล้วจะเนี่ยอย่างเหรอ
ครับครับครับในเมื่อมีน้ำอยู่หน้านี่แล้วเนาะ
อ่ะ ในเมียมีน้ำเปิ่นก็ได้ประโยชน์หมด
อ่า
แล้วปีมได้อย่างสักอย่างอ่ะปีได้อย่างได้แค่เงิน เอามาพาธนาคารสองสามวัน
อืม
เอามากินอย่างตลอดแล้วซื้อข้าวกินแล้ว
หายไปอ่ะ
ก็คือว่า
หายก็หายก็แวบเดียว
ก็คือว่าสรุปว่าถ้าได้การชดเชยที่เป็นธรรมเนี่ย
เงินในธนาคารหาย
ก็ยินดี
นะสวัสดีนะคะ
การชดเชยที่เป็นธรรมเนี่ยที่เขาอู้กันตะเกียอ่าเป็นที่พอใจของพี่เนี่ยพี่ก็ยินดีที่จะ
แต่ยินดีที่ว่าจะ
ให้ก่อสร้าง
ก่อสร้างแต่ว่า
ครับ
ในใจลึกๆก็ต้อง
มาใครมาได้
บอกใครให้แปลงแต่ว่า
ก็คือเอ่อ
อันเนี้ยยัง
อ่า
เสียแล้วเสียเลยคือได้คืนไงอย่างที่น้องนะสุดท้ายแสงล่า
ครับ